บวันนี้พบกับผมคุณเวฟเกมเมอร์นะฮะ วันนี้ผมก็ มาเล่นอะไรอ่ะอืม พี พี ใช่ไหม อืมเล่นกับน้องอ่ะ นี่เปิดไฟอ่ะ อ๋อนี่เปิดไฟคนเดียวเลย อืมเปิดไฟ สว่างค่ะ เราก็ต้องเปิดประตูนี้นะจำได้ ก็นั้นบนก็มันเปิดแล้วก็อันนี้มันก็ปิด โอ้นี่อันนี้ด้วย อืมอืม อะไรแน่วะ อืมอืมเปิด เปิด เปิดไปเลย ผมจะอยู่ที่ไหน one two three four ไว้ทาง นำสีฟ้าอยู่ด้วย เดี๋ยว คุยกับอะไร อืม ให้กูฟัง ไอ้ซอส what the hacker อือ ดี หืม โอ้มันอย่างนั้นเลย มันคืออะไร เราขออันดู ไม่เอามันก็ เลยเนี่ย งั้นเราลองให้เครื่องไปเลยเนี่ย อืม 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 ถ้าดูมาจากไหน infinity รองเท้าเพชร ที่เป็นของโปรดเลย นี่อะไร คืออะไร ให้เราก่อนนะ อืม อืม กดทำไมเอาทุกอันวะ โอ้จะกดสู้ อืมรับช้อน กางเกง เสื้ออืม มีอะไร หมดยัง อีกสองช่องแม่ง อยาก จัดของโดนนะ ยาวหมดเลย เดี๋ยวเราไปหาดู อ่านถูกด้วย อย่าง โอ้จบคลิปไปแล้วนี้นะ เย้น้องผมนะ คนที่อยู่แบบเนี้ย ไปฆ่าดีกว่า คนจีน ไม่เหยียบเลยนะ กด ว่าไอ้มันอยู่นี่ โอ้โหมัน ถึงไปผมเปิดค่ากันไม่ได้ อืม อืม ประเด็นร้อน อืมอืมอืม โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไฟอะไร เล่นเล่นสกปรกนี่วะ ไม่เห็นนะ จะวิ่งเหรอ <laughs> วิ่งเลยอะโอ้โหจะกับวิ่งโอ้ยน้องผม ไว ไม่เห็นกูแล้วอุ้ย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 เห็นกูแล้วเนี่ย หนีไอ้สัตว์หนี อย่าให้เก้านาที แอบ ดูมันทำแอบครับ ว้าวว้าวว้าว ว้าว ยิงมัน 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 ฆาตกรธนู นั่น นั่นยังรองเท้าดิสนะ ยิงมัน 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 มัน ยิงมัน มันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้ว มันเห็นกูแล้วอ้วก มันตีทีเดียว อืม ยิงมันยิงมัน ยิงมัน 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 ยิง อุ้ยยิงมันโอ้โหแม่ง ขัดจังหวะ แหลกนะ จะแอบ คิดจะแอบ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันรู้มันรู้มันรู้ ไม่รู้แต่ เฮ้ยมันรู้ได้ไง รู้ได้ไงวะ รู้ได้ไง กูก็จบได้ ตอนนี้ระยำเลยโอ้โหตายนะโอ้โหตายแล้ว ตายทีนะ ตัวผมระยำ โอ้ โอ้ก็งวกพังเลย เป็นไงน้องเจ๋อ ผมแม่สนน้อย ตกไม้คนนะ ไม้เฟสเลย กับน้องผมก็รู้สึกดีอย่างนี้ รู้สึกว่า ทำไม แม่ค้างคาวมาอยู่ตรงนี้ รู้ไหมผมไม่เป็นบูตี้ แต่ มันอยู่ทางนู้น เวียนมาแล้ว ทำไง คำ เห็นทุกคน เคยดูฆาตกรช้อนไหม ที่ดูอยู่ตอนนี้นะ ไปถ้าใครยังไม่ดู ไปดูเลยนะโอ้โห มาแล้ว ใครกูขึ้นมา ใครกูขึ้นมา น้องกูหาย น้องกูหายไปไหน มันบอกมันมาแล้วกัดนะ โอ้ยตกใจ โอ้ยหัวใจเกือบจะวาย อยู่ไหน อยู่ไหน อืมหายหาน้อง อยู่ไหนเนี่ย ต้องคุณหมดแล้ว ไอสัตว์เลย ลงหนหมดแล้ว มันตามล่าหาน้องนะ ไปเยอะหนึ่งนะ เป็นไง น้องกูหายเอาได้ไง อย่าบอกมันออกแล้ว ไม่ทีนี่ แล้วมันหายไปไหน กูหารอบงมแล้วเนี่ย ไม่มี กูเห็นแล้ว แวบเลย นี่แวบๆนะ ไม่รู้จริงหรือเปล่า ไม่ใจ โอ้โห โอ้โห ที่เราไม่ตายโอ้โห ไม่แม่นแท้ไหม แต่บอกมันกินแล้วคน แค่ต้องหมุนเม็ดแปดนาที น้องเร็ว คนช้ายังคน ตรงนี้ต้องหาอย่างเงียบๆ กันไฟ อันนี้ให้ ได้เวลาให้ตัวตัวแล้ว อยู่ไหนวะเขียนว่า อยู่ไหน อยู่ตรงไหน เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ยาวนานเหลือเกินนะขอบคุณครับที่รับชมกันมาตั้งนานนะสามสิบซับแล้วนะขอบคุณครับ